โอเค มาต่อไทยเที่ยงนะครับ หุ้นไทยเที่ยงนะครับ วันที่ 4 นะ 0264 นะครับ เด่นของพีมได้เหมือนเดิมเลย <laughs> เหมือนไทยเช้าเลย มาบน 1 ตัวนะ 1-2 ตัว 1-2 ตัวนะครับ แต่ตัวเจาะเขาจะเปลี่ยนไปไม่เหมือนกับตัวเจาะของไทยเช้านะฮะ ลองดูแล้วกันเนาะไม่บังคับ 80 ผิด sorry เอา ตัวเจาะเป็น 88 89 80 นะครับ การ 28 ไอตัวเบิ้ลกับตัว เบิ้ลกับตัว2อ่ะมันเป็นตัวพิเศษอ่ะ พิมพ์อยากให้ <laughs> แนะนำให้ถ้าสำหรับคนที่เล่นล่างได้อ่ะแนะนำให้เป็นล่างด้วยนะครับตัวที่มีเบิ้ลกับ เลข2อ่ะเนาะ แล้วก็ 98 99 นะครับแล้วก็ 90 นะ การ 29 นะครับเอาให้ดูไปก่อน เข้าไม่เข้าไม่รู้นะครับ ไม่อยากบังคับเลยอ่ะ แต่พิมพ์แกะมาแล้วแหละมันจะเข้าประมาณ 2-3 รอบต่อวันนะ ใน 4 รอบของหุ้นไทยนะครับ 08 09 00 อีกแล้ว ขอกัน 20 นะครับ ไทยเช้านะวินของเขาเนี่ย วินของไทยเที่ยงนะครับ วินของไทยเที่ยงรู้จักวินใช่ไหมวิน5ตัว อันนี้คือ จริงๆคือร้อยบน หลักร้อยบนแต่จะมาบน1ตัวภายใน หลักร้อยสิบ หน่วยเนี่ยจะอยู่ในนี้นะครับก็คือตัวนี้นะ890เนี่ย มาตัวหนึ่งนะ วินนะครับ ค่อยๆดูใจเย็นๆนะฮะ วินของเขารอบไทยเที่ยงจะมี7 8 9 0 1นะครับเน้นที่นี้ นะ โอเคเดี๋ยวไปทำไทยบ่ายละ ขอให้โชคดีครับ